แต่พอมาบ้านเราดินมันต้องโปร่งนิดนึงถูกไหม
คือไม่ใช้อะคาดามะเลย
ใช่
ตัวนี้ผมใช้ สูตรผมมีอยู่3สูตรอันนี้ใช้สูตร3ไม่ใส่พวกดินอบแต่ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยมีดินอบ มันก็แข็งแรง
ไม่ต้องใส่ดีกว่า
ไม่ต้องใส่ <coughs> คือดินอบมันก็เป็นแบบแข็งเลยนะ ไม่โดนน้ำไม่ละลายดินอบผมเป็นแบบนี้ นะฮะ หน้าตาเหมือนอะคาดามะแต่ว่าบีบแล้วแตก
อ๋อ
นี่ฮะ มันจะเป็นคล้ายๆอิฐมอญแต่ว่ามันไม่แกร่งนะมันจะไม่แกร่ง
เออ
มันจะแบบบีบแล้วแตกฮะ
อืมเออเออเออ
เนี่ย
อันนี้ไปอบจนมันแข็ง
อบจนมันแข็งฮะเนี่ยบีบแล้วแตกแบบเนี้ย
แต่มันเก็บน้ำได้ดี
เก็บน้ำดีเก็บความชื้นดีนะ
อืมเก็บน้ำเก็บความชื้นดี ละเอียดมากทุกอย่าง
อันนั้น ตัวสนเลื้อยปลูกข้างบนแผ่นหินเหมือนกัน
สุดยอดเลย <laughs> ทำได้ขนาดนี้ถึงเลย
<laughs> ต้องทำแล้วยังไม่ได้ทำมันนะ อันนี้ไม้ไทยบ้านเราของพี่ณ เอามาฟื้นฟูใหม่
อ่า อันนี้มันเป็นตระกูลไทรใช่ไหม
ต้นไกรฮะ
เอาไกล
ต้นไกร ไม้รัตนโกสินทร์ฮะ
อืม ยังไม่ต้องมองใบนะเนี่ย
ครับ
มองแค่โครงสร้าง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง
ตอนนี้ ครับนี่20 กว่าปีแล้วทำรอบนี้ยังไม่ได้จัดการเรื่องกิ่ง
ตอนมาประมาณไหนครับ
ตอนมาคืออันนี้ครับเนี่ยตัดเขียง อันนี้เลี้ยงใหม่
ด้านนี้
อันนี้ก็คืออันนี้
นั่นว่าแล้ว
อันนี้เลี้ยงใหม่
อื้อหือ
เนี่ยพวกนี้ใหม่หมดฮะ
ไม่หมด
ซื้อใต้ดินต้นแรกครับต้นนี้ ตอขุดตอแรกเป็นใต้ดิน
อืม
ไม้แบบโบราณจริงนะ
โบราณก็เหมือนเวลาเราดูผิวสนดำอ่ะใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นของเขาอ่ะเออ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
ดูมีเสน่ห์ดูมันแตกดูโอ้ยไอ้ต้นนั้นก็ลายคึบเลย
นี่ก็ไม้เก่ามาทำใหม่ครับเฮียกิ่งทุกกิ่งนี่4 ปีมั้งเนี่ยพวกเนี้ย
นี่ใหม่ อืม
กิ่งใหม่หมดเลยฮะ ตัดเป็นตอที่มีแต่ยอดนี้
นี่แหละคือธรรมชาติสร้าง
ครับฮะนี่มาทีหลังหมดเลยเนี่ยเฮียที่เป็นแก่นของมันนะเวลาเป็นแผ่นแบบตะโกนมันเป็นแผ่นแบบเนี้ย เนี่ยเป็นแผ่นแบบเนี้ยนี่
ยิ่งคิดเนี่ยผม อย่างมา เดี๋ยวผมนึกก่อนเดี๋ยวผมหาเจอผมส่งให้
<laughs> ไม้เก่าแล้วฮะ
ไม่ใช่ยางไม้ที่ผมบอกว่า
อ๋อ
มันออกมา พอมันแข็งปุ๊บอ่ะ มันจะกลายเป็นแข็งเลยเหมือน
อัมพันธ์นะ
มัน เอออำพัน
อ๋ออัมพันธ์อ่า
อำพัน
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกอำพันผมเออใช่เลย
อ๋ออ๋อครับครับครับอ่า
อำพันมันเกิดจากยางไม้
อ่าฮะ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  ครับ
มันจะกลายเป็นอำพัน
อืม
แต่มันสวย แต่มันสวยจริงๆที่ขนาดซากธรรมชาตินะ
ครับ เนี่ยธรรมชาตินะมันจะค่อยๆกันแต่ว่ามันอันนี้มันจะไม่ผุอีกละ
อืม อืม
ไม่ผุอีกละ
เห็นคนบอกหลายคนว่ามันไม่ผุไม่ผุแล้วผมก็มาดูเออมันก็ไม่ผุจริง
ครับ
<coughs> แต่มันก็ต้องคนเข้าใจวิธีของมันนะเวลาเรามาตัดมันนู่นนี่แล้วก็แต่งแผลมัน
อ่า ครับ ครับ เวลาผมทำแผลอย่างต้นใหม่ๆนั่นนะคือทำเพื่อที่จะให้มันเป็นซากแบบนี้เลย
ผมเรียกแล้วแผลไม่ได้เรียบกริบมันจะต้องมีมิติของมัน
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะดูไม่มีลูกเล่นนะ
อ่าแล้วเวลาเราทายาเนี่ยทายาญี่ปุ่นน่ะเราจะควบคุมเรื่องการผูกมันได้เลย ทาปุ๊บเดือนหน้าเนี่ยไอ้ตรงข้างนั้นน่ะมันจะเป็นดำๆเลย
ไอ้ยานที่เราทาบริเวณแถวนั้นเหรอ
ใช้ตรงเนื้อมันนั่นน่ะเนื้อจะเป็นแก่นเลยฮะ
อืม เนี่ยอย่างอันเนี้ยนะ
อ่า
ถ้าเราปาดเรียบๆมันก็
อ่าครับอ่าอ่าฮะ
นะ แต่อันนี้มันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะออกมาปิ้นออกมาเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย ไอ ไอเนี่ยพิเศษที่สุดเลยครับคือมันเกิดของมันเอง
อืม
มันมีไม้เก่าที่ผมทำอยู่อะแบบเนี้ยก็คือ เหมือนที่ผมทำสร้างนี่แหละคือต้องมันมีชีวิตอยู่มันถึงจะสร้างแบบนี้ได้
อืม
ไอที่เป็นแผ่นออกมาอย่างเงี้ย
ใช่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 
แต่ถ้ามันแห้งมัน คือทำซาก ให้มันเป็นเองเงี้ยมันไม่เป็น
<coughs> อันนี้มันก็คงจะเกิดจาก
มันต้อง
วงปีมันใหญ่ขึ้น
ครับ
และเนื้อไม้มันเจริญเติบโตเพราะเปลือกมันไปเลี้ยงมันใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็จะดันไอ้เนื้อไม้มันนะ
ครับ
ออกมาเรื่อยๆอันนี้งอกออกมา หรือเปล่า
ไอตัวนี้เหรอฮะ
อืมหรือมันเป็นอยู่แล้ว
อ๋อไม่ คือ รอบรอบรอบเดิมเนี่ย มันเป็นเนื้อเต็มเต็มนี่แหละเพียงแต่ว่ามันมีส่วนที่มันเป็นสร้างเป็นแก่นไอ้ตรงที่เป็นเนื้อเต็มเต็มมันผุไป
อ๋อแล้วมันผุ อ๋อมันผุแล้วมันก็เหลือที่เป็นแก่นไว้
มันผุ เหลือที่เป็นแก่นที่มันสร้างไว้ตอนมีชีวิต
โอเคอันนี้คือใช้เวลา
ฮะ
ธรรมชาติสร้างเลยนะนั่น
ฮะเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูไอ้ตอขุดใหม่ที่ผมทำมันจะเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม อืม
<laughs> มันมีรายละเอียดของมันนะครับพอเราเข้าใจเราจะรู้อ๋อที่มาที่ไปที่มันแสดงตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
มันก็เห็นความเป็นชีวิตมันเนาะมันก็เป็นเสน่ห์มัน
ใช่ใช่ใช่ <coughs> สนุก เห็นแล้วมัน
<laughs> นี่ก็ใช่ฮะ
ใช่อืมเราก็ ต้นนี้สุด แต่จริงๆไอ้ต้นเนี้ย ลูกเล่นเยอะมาก
ครับฮะ
ลีลามันเยอะ
เหมือนคนละบุคลิกกันนะ
อืมแต่มันก็ดีทั้งคู่นะจริงๆมันสวยไปคนละแบบ
ครับ อ่า